สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องเฮียเองพาโซ้ยเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง เพิ่มเติมมื้อนี้ได้ตำมาม่าใส่หมูยอกับกุ้ง แกล้มผักสดเฮาคือเก่า อันนี้จะเป็นกิมจิแมงกะพรุนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องเฮียเองพาโซ้ยนะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดหมากกระดิ่งนะพี่น้อง มาพี่น้อง ลงมือเลยพี่น้อง ใส่อันอิหยังเกาะ น้ำปู หอมอยู่พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว ซื้อมาไว้สองปุก เพิ่งได้เฮ็ดกิน แซ่บแซ่บ แซ่บนัวคือเก่า แกง กิมจิ ไอ้ยำแมงกะพรุนแซ่บนะจ๊ะ จักจะได้กิน แต่ละมื้อจักสิกินอิหยังนะพี่น้อง ทั้งกินทั้งเหี่ยพี่น้องเอ้ย เมนูกินก่อนเขาพี่น้อง กินนี่แล้วก็จะหาแนวกินใหม่อีกไหม แซ่บเนาะ ตำเองแซ่บเองคือว่าบ่ <laughs> เมนูหลังหวยออก ซื้อ 91 ออก 90 โอ้ย ก็พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮียเองก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ